ครับผมก็จะขึ้นไปทางเทิงเนาะครับเนาะแต่ว่ามันเว้าดังบ่ได้ครับ เพิ่นเป็นสถานที่ เงียบสงบจังหน่อยครับก็สวยงามครับสวยงามวัดเพิ่น ขึ้นมาอันนี้ชั้น2ครับชั้น2ชั้น2เดี๋ยวเบิ่งแล้วว่าเป็นจังได ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆครับเป็นทางขึ้นรอบด้านครับ8ทิศ8ทิศรอบด้าน อันนี้ก็ขึ้นมาฮอดชั้น เจดีย์สุดท้ายครับมองนี่ ยอดสูงสุดครับมองนี่ กา บ่ถือว่าสูงปานใดครับ ถ้าว่าก็เว้าดังบ่ได้เนาะครับเนาะ เกรงใจเพิ่น นี่อันนี้เป็น ประติมากรรมแบบโอ้สวยงามครับ หินแกะครับ ด้านบนก็จะเป็นพระเจดีย์ครับ แต่ว่าแต่แม่นเฮาย่างก็ได้วนรอบไป วนรอบเจดีย์แต่ว่าเฮาลงนี่ล่ะ แดดร้อนครับแดดร้อน นี่ก็เป็นชั้น2มั้งครับหม้องนี้ชั้น2เพิ่นก็เฮ็ดได้ดีครับแต่ว่าทางในเฮาถ่ายบ่ได้มันมืดครับมันมืด แล้วก็ค่อนข้างจะเงียบสงบก็เลยบ่ถ่ายข้างในเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นอีกช่องนึงครับประตู เป็นอีกช่องนึง ก็จะเป็นรอบด้านครับแต่ว่าเฮาบ่ย่างรอบครับ ก็กำลังจะวนลงไปครับ สั้นต่อมา
ขึ้นมาสุดแล้วบ่ลงไปแล้ว
สุดแล้วแม่ ก็จะเป็นพระองค์น้อยๆรอบด้านเลยครับเนี่ย รอบถึง 3-4 ชั้นครับ นี่เป็นพระเต็มเลยครับเพิ่นแกะมาใส่เป็นพระหินครับ งามครับงาม ฮ้อนครับฮ้อน อันนี้เป็นทางเข้าข้างในครับลงไปข้างล่าง มืดครับมืดก็เลยบ่เข้าไป อันนี้ก็มาฮอดชั้นล่างสุดครับล่างสุดแล้ว เป็นทางเพิ่นขึ้น ภาพโดยรวม โอเคครับ แค่นี้เนาะครับเนาะ